สหรัฐจะไม่ขาย F35 ให้กับไทยนะครับ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
นี่ขนาดเราเอาเงินเนี่ยนะครับจะไปแบบตบใส่หน้าอเมริกาแล้ว
เอาเงินอ่ะกำเงินไปตบอ่ะ
กำเงินไปอ่ะ
กำเงินไปตบอ่ะโหมันยังไม่ให้อีกเหรอวะเนี่ย
<laughs> ยังไม่ขายอีกเหรอ
จบเรื่องฐานทัพมึงจบ
ยิงเหรอยิงเหรอวันนี้นะครับมีข่าวว่าสหรัฐไม่ขายเครื่องบินขับไล่
ยิง
F35 ให้กับกองทัพอากาศไทยครับ
ทำไม
โดยแหล่งข่าวจากกองทัพอากาศบอกว่าที่สหรัฐไม่ขายให้เนี่ยเพราะกองทัพอากาศไทยไม่มีความพร้อมในเรื่องอาคารสถานที่และการรักษาความปลอดภัยเนื่องจากสหรัฐจะให้ความสำคัญในเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องข้อมูลข่าวสารเป็นอันดับแรกครับ
คิดเยอะ คิดเยอะ
โธ่
ถ้าเราคิดว่ามีก็ให้เรามีสิ
คือกังวลอะไรครับ
เออ
ถ้าเกิดว่าข้อมูลข่าวสารมีปัญหาก็เล่นพรบคอมแม่งเลย
ไม่ใช่คนละที่
ใช่ไหมพรบคอมใส่ก็ได้
คนละที่กัน เออ
แล้วก็มีหน่วยงาน fake news
เออ
อะไรแบบนี้ก็มี
ยิ่งใหญ่มาก
ใช่ไหม เหล่านี้เราก็มีให้เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะไปกังวลอะไรครับไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม
ใช่ คิดเยอะฮะคิดเยอะ
มันมีความลับอะไรนักหนากลัวใครจะได้ข้อมูลไปเหรอ
เออ
คิดว่าหรือว่าอะไรกลัวจีนเหรอกลัวจีนได้ความรู้เหรอ
เออ กลัวทำไม
ได้ความรู้เรื่องนี้ไปเหรอได้ข้อมูลเรื่องพวกนี้ไปเหรอ
เออ
บ้าเปล่าโหอะไรเราแบบเขาเรียกว่าบริหารความสัมพันธ์น่ะของทั้งอเมริกาแล้วก็จีนน่ะได้ดีอยู่แล้ว
คือระยะเราดี
เราเป็นกลางนะเว้ย
เออ
เราเป็นกลาง
ระยะเราดีเราเว้นระยะไว้กับทุกประเทศอย่างเหมาะสมไม่มีใครมากเกินไป
ครับผม
พอไหม
สบายใจยัง
อย่างนี้พอไหมพอใจยัง
ครับผมนี่คือแปลว่าเรามีเงินเราก็ซื้อไม่ได้เหรอเนี่ย
ว่าทุกเรื่องมันไม่ใช่มีเงินจะซื้อได้อยู่แล้วนี่ฮะ
แต่ผมว่าคำถามสำคัญก็คือเรามีเงินซื้อใช่ไหม
เรามีเงิน
เรามีนะ
ผมมั่นใจเรามีเงิน
เรามีใช่ไหมคุณผู้ชม
เรามีเงินเพราะว่าไอ้ตัวเงินนะเราเห็นมาตั้งนานแล้วว่ามันราคาเท่านี้
แล้วตัวทองอ่ะ
ตัวทองกันอีกตัวหนึ่งก็บางทีก็เอาไปกินในน้ำบ้างอะไรอ่ะ
<laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษ
มันจะเล่นไปทางไหนอ่ะ
อ๋อครับผมครับผม